สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
สวัสดีครับ พบกับคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ วันนี้เราพูดคุยกันค้างต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรื่องของความจริงในปัจจุบันที่ไปอ่านเจอเจอกันมา แต่ก่อนอื่นไปพบกับพี่อีทของเรากันก่อน สวัสดีครับ อาจารย์เสรีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับ ต่อกันเลยครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเท้าความไปเรื่องแรกคือเขาบอกว่าบ้านใหญ่ขึ้นครอบครัวเล็กลง แล้วก็บอกแล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาอะไรยังไงเปรียบเทียบ
อ่า อันที่สองก็คือการศึกษาดีขึ้นแต่สำนึกลดลง
อ่า
คืออย่างนี้เดี๋ยวขอเล่าเรื่องนี้ต่ออีกสักนิดหนึ่ง
อ่าเรื่องนี้อาเชิญครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง เครื่องดื่ม ยี่ห้อหนึ่ง จัดประกวด Mister and Miss ของยี่ห้อเขาอะนะคะ ที่จังหวัดในภาคตะวันออก แน่นอนล่ะ ประกวดในผับในเธคก็ต้องประกวดกันตอนประมาณหลังจากห้าทุ่ม
อืม
เพราะว่าคนมันจะเต็มผับเมื่อตอนสี่ทุ่ม พี่สอนปริญญาโทเสร็จสามทุ่ม พี่ก็ขับไปจังหวัดตะวันออกนี่เลย
อืม
ก็ปรากฏว่าคนที่จะเข้าประกวดก็เต็มแล้วนะคะ และกรรมการหนึ่งในกรรมการนั้นคือตัวแทนจำหน่ายเบียร์ยี่ห้อนั้น
อืม
เขาเจอหน้าพี่ปั๊บเขาถลาเข้ามา อาจารย์ ผมไม่เคยเห็นนะเป็นอย่างนี้ นี่เด็กพวกนี้เขาเป็นขนาดนี้นี่พ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นยังไง
ก็แต่งเนื้อแต่งตัวการคลอเคลียร์การทำตัวที่มันไม่เหมาะสมไง
นี่คนมาร่วมงานหรือคนเข้าประกวด
ทั้งคนเข้าประกวดและคนที่มาดูไง ก็ในผับเทคอ่ะ
โอ้โหอาๆๆเออ
สี่ทุ่มกว่า ใช่ไหมคนมันก็เต็มผับเต็มเทค
อ่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณเด็กก็ประมาณสิบแปด สิบเก้าบางทีสิบเจ็ดก็โผล่มาด้วย
แล้วมันก็คลอเคลียร์กัน
เออ อาเขามาเป็นคู่มาเป็น
เออไม่ ไม่ได้ไม่ใช่บางทีไม่ได้มาเป็นคู่นะคะ มาเดี่ยวเขามาหากันค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอบางทีก็มาเป็นฮาเร็ม <laughs>
คือเขามาล่าเหยื่อกัน
อ๋อเหรอ
เออที่เขาเรียก one night stand อ่ะ
อาๆๆๆอา
ไม่ต้องรู้จักกันเจอกันก็คือมีความสุขด้วยกัน
อา อา
เขาเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่มประเภทมึนเมาด้วยนะ
ครับ
แต่ตัวเขาเนี่ยเขาขายก็จริงนะ แต่เขาไม่ได้คิดว่าคนที่กินเครื่องดื่มของเขาจะเป็นขนาดนั้น เขาไปเจอเด็กนัวเนียคลอเคลียแต่งเนื้อแต่งตัวชาวเชาวาบ พี่ไปถึงว่าก็ถลามาหาพี่เลยอาจารย์ผมไม่เคยนึกเลยว่าเด็กๆเป็นอย่างนี้
เออ
นี่ตกลงพ่อแม่เขาตายแล้วเหรอ
ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยเขาจะใช้คำหนึ่งอะไรนะ เอฟ ดับเบิลยู บี อะ อ่า Friend with Benefit อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
กิ๊กไง
อา
กิ๊ก friend with benefit เป็นกิ๊กกัน
คือ จะบอกว่า จะ จะกิ๊กก็ไม่เชิง
จะเพื่อนก็ไม่ใช่จะแฟนก็ไม่ใช่อยู่ตรงกลางๆเรียกว่ากิ๊ก
อ่าจะแฟนก็ไม่ใช่ แต่คือเหมือนแบบพร้อมที่จะ ที่จะ
มีอะไรกัน one night stand ค่ะ
มีอะไรกันอ่าแต่ว่าไม่ ไม่ยึดติด จะมีอะไรกับคนอื่นอีกก็ได้
อ่ะเป็นอย่างนี้อ่าเป็นอย่างนี้นะนี่ก็คือเขาบอกกับพี่อย่างนี้
เออ
ส่วนตัวพี่เอง เคยจัดรายการวิทยุ
อืม
ตอนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
อือฮึ
นะครับ พี่สอนปริญญาโทเสร็จก็ขับรถเข้าเลย สถานีวิทยุนี้ถ้าเกิดบอกไปต้องมันจะรู้จักอยู่ที่ อาร์ ซี เอ
ครับ
นะครับ พี่ก็ขึ้นไป สี่ทุ่ม สอนปริญญาโทเสร็จขึ้นไปสี่ทุ่ม พอทำรายการเสร็จประมาณเที่ยงคืน
ต้องผ่านไงต้องเจอไง
เที่ยงคืนลงมา
อืม
ตึกของเขามันเป็นตึกแฝดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ขนาดตรงกลางเป็นที่โล่ง
อาๆ ๆๆ อา
มีม้า ลงมานะคะ ปรากฏนอนหนุนตักกันในม้าตัวนี้ตรงนั้นม้าตัวนี้เต็มไปหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วพอเดินลงมาที่จอดรถ รถขย่ม
อืม โอ้
พี่ก็เลยถาม
สุดยอดแห่งประสบการณ์
พี่ถามรปภ
<chuckles>
มีอย่างนี้เยอะไหม บอกโอ้ตอนผมทำงานใหม่ๆผมตื่นเต้นนะครับตอนนี้ผมเบื่อแล้วครับ
<laughs> เหรอ ชินตาแล้วเหรอ?
มันชินตามันเกิดขึ้นเยอะมากต๊อบ
โอ้โฮ
มันเป็นได้ขนาดนี้กันแล้วอ่ะ
อืม แล้วมีการศึกษาไหม บางคนเรียน ร ในระดับแบบโท
แน่นอน
เอก
สุดท้ายพี่ต้องบอกคนที่เขาให้พี่ทำรายการบอก
อา
พี่ขอทำทางโทรศัพท์
เออ
ที่บ้าน พี่ไม่มาแล้วพี่ทนไม่ได้
ไม่มาแล้ว เออ
พี่ถามคำถามเดียวกับคนนั้นที่เขาถามพี่เลย
ตอนนั้นน่าจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะ เป็นออกแนว ป ปรึกษาปัญหาทางเพศ หรือ Sex Phone อะไรอย่างงี้นะ
พี่ถามเลยพ่อแม่เขาตายหมดแล้วเหรอทีนี้คำถามนี้หายไปเมื่อไหร่รู้ไหม
อา
พี่ไปพัทยา
อา
ไปกินอาหารที่ร้านร้านหนึ่ง ปรากฏมีเด็กผู้หญิงแต่งตัวแบบชนิดตอบเอ้ยถ้าแก้ผ้าได้มันแก้ไปแล้ว
อืม อา ๆ ๆ พอนึกออก <chuckles>
โป๊มากทั้งกางเกงที่สั้นฟิต
ครับ
เสื้อประเภทเกาะอกอะไรต่างๆแล้วก็เอวลอยเห็นสะดงสะดือ
อืมๆอา ตัวของฉัน ร่างของฉัน ใครจะมาอะไรกับเรือนร่างเขาทำ
อ่า พี่เคยบอกว่าเด็ก
ฉันทำไม
พี่เคยถามว่าเด็กพวกนี้พ่อแม่มันตายแล้วเหรอเนี่ยนะ
อืม
ปรากฏว่าไงรู้ไหม วันนั้นที่พี่เจอกำลังนั่งกินข้าวกับครอบครัวมีทั้งพ่อแม่และอาม่า
อืม อา มาด้วยกันหมด
เออพี่บอกอันนี้ไปถามแล้วพ่อแม่ตายยัง
เออ
แสดงพ่อแม่ไม่เคยว่าลูกไง
อาแล้วพ่อแม่เขาแต่งตัวยังไงอะ?
ก็แต่งตัวธรรมดาพ่อแม่อายุเยอะแล้วแต่หมายความว่า
อืม
เขาไม่สอนลูกเขาแล้วไง
อืม แต่คงสอนไม่ได้แล้วแหละ อย่างเงี้ย
ไม่รู้อะแต่ว่าเมื่อก่อนเราเห็นว่าเด็กทำอย่างนี้นี่เราเราไปเห็นที่ อาร์ ซี เอ เราถามเฮ้ยไอเด็กพวกนี้พ่อแม่มันตายแล้วเหรอ
สมมุติอาจารย์เดินไปโต๊ะเขา แล้ว แล้วสะกิดเขา เขาก็คงบอกว่า "โอ๊ย อาจารย์ ลูกฉันแต่งตัวก็ได้ขนาดนี้ นี่ไม่แก้ผ้ามาก็บุญแล้ว"
เขาน่าจะพูดอย่างนั้น คือจริงๆมันแสดงว่าพ่อแม่ไม่สอน
เออ อืม
ในขณะเดียวกันพี่เคยดูหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งหนังฝรั่งนะต๊อบ
อืม
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะออกจากบ้านแล้วก็เดินลงบันไดมา
ครับ
พ่อชี้เลย ถ้าจะออกจากบ้านไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ถ้าใส่ชุดนี้ห้ามออกนอกบ้าน
เผด็จการน่ะ
นั่นแหละมันก็สมควรไหม
อืม
มันสมควรไหม แล้วคุณจะไป ล่อตะเข้เพื่ออะไร
โอ้คุณพ่อก็อะไรนักหนา หนูก็เป็นสาวเป็นแซ่ หนูก็อยากจะมีฟงมีแฟนแล้ว
โอเคออกจากบ้านไปเลยไป
แล้วมันร้อนด้วยบรรยากาศเมืองไทยอะ
เออออกจากบ้านไปเลย ออกจากบ้านอยากเป็นตัวของตัวเองอย่ามาขอตังค์ฉันใช้อย่ามาอยู่บ้านฉันแต่ไปอยู่ตรงเอง
<chuckles>
อ่ะจริงๆที่ฝรั่งเขาเป็นอย่างนี้กันเยอะบางบางครอบครัว
อา ๆ
เพราะว่าเขาดูแลตัวเขาเองแต่อายุสิบสี่
โอ้
คือถ้ากฎหมายอนุญาตให้ทำงานได้ปั๊บไม่เป็นการใช้แรงงานเด็กปั๊บเขาออกไปทำงาน
อืม อืม
เขาหาเงินได้เอง เขาไม่ได้ไปง้อเงินพ่อเงินแม่
อืม
ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็เลยสอนเขาไม่ค่อยได้
ลแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ที่ออน จะออกมาเนี่ย มันผิดกฎหมายตรงไหนล่ะ ถ้าผิดกฎหมาย
เออ
ถ้าเขาปรับเขาจับสิ อ่า อย่างงี้ก็จะเปลี่ยนชุดให้
รู้ไหมกฎหมายนี่คือนิติธรรม
อืม
เป็นตัวสุดท้ายของการจัดระเบียบสังคม
อืม
ศีลธรรม
อันนี้แหละ
จริยธรรม คุณธรรม ชอบธรรม
อืม โอ้ อันนี้อยู่ด้านบนเลยนะ
บรรทัดฐาน แบบแผน
ครับ
จารีต
โอ้โฮ เยอะเนาะ
สิ่งเหล่านี้อยู่เหนือนิติธรรม
แต่คนพวกนี้ไม่มองเลยมองข้ามหมดแล้วกฎหมายอย่างเดียว
แต่คนพวกนี้จะมองนิติธรรมตัวเดียว ตำรวจจับไหมคะ
อืม
ก็ไม่จับไม่จับแล้วจะว่าหนูทำไมคะ
นี่แหละ
ผิดกฎหมายไหมคะก็ไม่ผิดไม่ผิดมาว่าหนูทำไมคะ
น่ากลัวจังสังคมแบบนี้
หลายหลายอย่างบางอย่างเป็นจารีตถ้าทำแล้วมันไม่ถูก
อืม
เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างเป็นศีลธรรมที่กำหนดไว้ในศาสนา
อืม
บางอย่างต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีคือจริยธรรมบางอย่างต้องทำสิ่งให้เป็นประโยชน์ก็คือคุณธรรมบางอย่างมันมีแบบแผนของมันก็ทำตามแบบแผนบางอย่างมีบรรทัดฐานก็ทำตามบรรทัดฐาน
อืม
สิ่งเหล่านี้เราต้องรู้จารีตขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมบรรทัดฐานแบบแผน
อืมไม่
ชอบธรรมจนมาถึงนิติธรรม
รู้ไหมเดี๋ยวนี้อย่างมากเนี่ย เขาก็เขียนแปะประกาศเอาไว้เชิงประจานเอาไว้นิด ๆ หน่อย ๆ เช่นอะไรรู้ไหม งานวัดงานสุเหร่า งานวัดงานมัสยิดเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด ผมเข้าไปงานวัดตอนกลางคืนใช่ไหม งานวัดก็รู้อยู่แล้วคืองานวัด
อืม
แล้วก็มีวัยรุ่นเยอะ โอ้โฮ ผู้หญิงผู้ชายก็จะแต่งตัวกันแบบ โอ้ มาแบบนุ่งสั้นมาเลย ทุกคนก็จะมอง แล้วเขาก็ไม่สนใจด้วยนะ
อู้บางวัดยังจัดให้มีโคโยตี้ในงานวัดเลย
อาอันนั้นงานวัด แต่ว่าบางทีมันก็ต้องดูความเหมาะความสมควรสิ
มันไม่ควรจะมีแล้วต๊อบเคยเห็นไหม
ต้องให้แปะป้ายประกาศไว้เหรอ กรุณาแต่งกายสุภาพ นี่คือศาสนสถาน
แล้วเชื่อไหม
ไม่เชื่อ ก็ยังเดินลอยหน้าลอยตาอยู่
เอางี้ ต๊อบเคยเห็นใน เฟซบุ๊ก ไหม
อา
พระยืนอองอยู่ที่บันไดเพื่อดูดูดูโคโยตี้บนเวที มันควรไหมล่ะนี่คือที่ว่าสำนึกนะต๊อป้สำนึกหายไปไง
โอ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆท่านผู้ชมครับ
เออ
อ่ะ นี่คือฮะ นี่แหละสำนึกหายตัวไปนะครับ หายไปเลย แล้วมันจะไม่กลับมานะ มัน เราก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราและครอบครัวของเรานะครับ พักกันก่อนครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม เนื้อละเอียด ละลายน้ำง่าย หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line. เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงที่ สอง ของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ โอ้โห เมื่อครู่นี้พูดแล้วก็หดหู่เหลือเกินนะ สังคมปัจจุบัน
จริงๆ
อ่าอ่าแต่ข้อนี้เขาบอกอย่างนี้ครับ
อ่ะมาข้อถัดไป
มียาดีขึ้น แต่สุขภาพแย่ลงจริงไหม
อันคำว่ามียาดีขึ้นเราไม่เถียงหรอกเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็บริษัทห้างร้านต่างๆเภสัชกรเภสัชกรเขาก็ทำงานของเขาในการวิจัยและพัฒนาถูกไหม
ครับ
มันก็มียาเมื่อก่อนนี้อาจจะมียากินยากหรือมียากินง่ายบางอย่างมียาที่มีประสิทธิภาพช้าปัจจุบันนี้ก็ประสิทธิภาพเร็ว
อืม อืม
เทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญขึ้นแทบทุกด้าน
ครับ
ตอนเมื่อก่อนผ่าตัดนี่อยู่ค้างกันเจ็ดวันแปดวันอยู่นี่คืนเดียวนั่นเองใช่ไหมคะ
อืมใช่
แผลก็น้อยอย่างอย่างพี่เนี่ยบอลลูนสี่เส้นเนี่ยนะคะ เขาใช้เส้นลวดเล็กๆเนี่ยเข้าไปตรงข้อมือเนี่ย
อา
เลื่อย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 ไปเออนี่คือดีขึ้น
นี่ก็คือวิวัฒนาการ ครับ
แต่สุขภาพแย่ลง
แล้วคนสมัยก่อนไม่มีไอ้ยา ไอ้ ไม่มีอะไรนะ การทำบอลลูนเขาไม่รู้จักหรอก แล้วทำไมเขาอายุยืนจังเลย
หนึ่งเพราะสิ่งอำนวยความสะดวกเขามีน้อยเขาต้องออกแรงเขาจะต้องทำอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้คนเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยท็อป
อืม
พี่จำได้เลยตั้งแต่สมัยพี่เรียนหนังสือนะตอนที่พี่อายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
อืมๆ
อาจารย์คนหนึ่งเคยพูดว่าไงรู้ไหม พวกคุณ เชื่อผมนะ อีกหน่อยในอนาคต คนมีนิ้วนิ้วเดียวจะขับรถได้
อุ๊ย เออ จริง
กดปุ่มอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ Elon Musk กำลังพัฒนาตรงนี้แหละ
ใช่ ครูพี่พูดว่าพี่อายุยี่สิบเจ็ดตอนตอนนี้พี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้โฮ จนตอนนี้ได้สัมผัสแล้วนะ
แสดงวิสัยทัศน์เขายอดเยี่ยมมาก
เคยนั่งแล้วนี่ รถขับเองอะ
เออ
<laughs> อ๋อนี่
ออโต้ไพลอตอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นไงครับ
กดเนี่ยใช้นิ้วเดียวเนี่ยกดนั่นกดนี่กดนี่กด
จริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนเรามันก็สบายมากขึ้น
ครับ
อืดตืดมากขึ้น
<chuckles>
<laughs> การใช้พลังงานพลังงานอะไรต่างๆมันก็ลดน้อยลง
น้อยลงอา
เวลาน้อยลงไหมเพราะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดกันเพิ่มขึ้น
อืม
และอาหารฟาสต์ฟู้ดอะนะคะขอโทษนะคะ
<chuckles>
มันมี nickname ว่าอะไร
หาขยะ
ใช่ถูกต้อง เพราะว่าไขมันสูง
อืม
แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตสูง ทั้งไขมันและคาร์โบไฮเดรตนี่คือตัวร้าย
อืม แต่มันอร่อยนะ
ใช่แต่มันเป็นตัวร้ายของสุขภาพ
อา
ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
และในขณะเดียวกันกิจกรรมที่นำไปสู่เรื่องของการจะสุขภาพไม่ดีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง
อืม
บุหรี่ใช่ไหม
อืม
เหล้าใช่ไหม
ใช่ ปาร์ตีสังสรรค์เลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คนเรานั้นสุขภาพแย่ลง
อืมอืม
ก็เลยจะต้องทำมาหากินเพื่อหาเงินมาจ่ายเพื่อสุขภาพ
ค่ายาโอ้
จริงๆอ่าฮะ
โดยเฉพาะอาหารเสริม ค่ายารักษายังไม่เท่าไร แต่อาหารเสริมนี่สิ โอ้โฮ กินกันเป็นแบบ เอ่อ อายุเท่าไร รุ่น ๆ ยังไม่ถึง สามสิบ แต่กินกัน หก เม็ด เจ็ด เม็ดแล้วต่อวัน
อือฮึ
โอ้โฮ
คือบางคนนี่เรียกว่ากินยาเป็นอาหาร
นั่นน่ะสิครับ
ไม่ใช่กินอาหารเป็นยา
ครับ
นี่คือการที่คนเราเนี่ย มีวิถีชีวิตที่ดูแลตัวเองด้านสุขภาพได้ไม่ดีพอ
อืม
มันก็เลยทำให้แบบ และอีกอย่างพี่ว่าคนสมัยนี้นะ ไม่สามารถนอนได้ในปริมาณที่เราเคยเรียนสมัยสุขศึกษานะ
แปดถึงสิบ ชั่วโมง อายุเท่านี้นะ
เดี๋ยวนี้สี่ถึงหก
ใช่
ใครที่ได้นอนหกชั่วโมงนี่ต้องถือว่าเป็นมนุษย์เฉลี่ยของยุคนี้
แล้ว แล้ว
แต่คนจำนวนมากหลายคนนอนแค่ สี่ห้าชั่วโมงเอง
อืม แต่บางคนก็บอกว่านอน สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ยังดีกว่าบางคนที่นอน หกเจ็ด ชั่วโมง แต่นอนหลับ ๆ ตื่นๆอา
อ่าเขาเรียกว่าหลับลึก
นี่คือหลับลึก
คือถ้าหลับลึกเนี่ยเขาบอกสี่ชั่วโมงก็พอ แต่อย่างไรก็ตาม การที่คนเราทำงานหนักก็ดีหรือเล่นนู่นเล่นนี่
อืม
แล้วทำให้นอนน้อยอายุสั้นนะตอบ
ตายแล้ว ผมคนหนึ่งนะ ในช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยหลับไม่ได้นอน เพราะอะไรรู้ไหม เวลาถึงเวลาต้องช็อปปิงอะ มันก็จะมาตอนเที่ยงคืน แล้วเราก็ต้องรีบกด ต้องแย่งกันกด
เอางี้แล้วกัน บ้านพี่มีกล้อง
อืม
ในบ้าน ประมาณสัก สามสี่ ทุ่ม แม่บ้านพี่จะเข้าห้องนอนแล้ว
อืม อุ๊ย นอนเร็วจัง
อ่าแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมไฟยังไม่ปิดหรอก
อา เล่นมือถือ
เล่นมือถือ
<chuckles>
เข้าไปเร็วแต่นอนดึกเพราะมัวแต่เล่นมือถือ
เข้าไปแล้วนะ อ๋อ
แล้วมันจะสุขภาพดีได้ยังไง
มันก็เป็นช่วงเวลารีแลกซ์พักผ่อนของเขา ใช่ไหม เพราะปกติตอนเช้าเขาก็ทำงานกลางวันก็ทำงาน
แต่มันนอนไม่พอไง แต่มันนอนไม่พอไงเออแล้วจะให้สุขภาพดีได้ยังไงล่ะ
อืม แต่นอนไม่พอ อืม ก็ตามบุญตามกรรมแล้วกันครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย
และอย่าลืมนะอาหารบางอย่างที่เรากินเนี่ยเป็นอาหารที่ก่อสารมะเร็ง
อืม มะเร็ง ใช่
นี่แหละ
อ่า ทำประกันชีวิตกันไว้หรือยังครับ ประกันสุขภาพที่เอารักษามะเร็งด้วยนะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เงี้ย
โอ้โฮ นี่ก็ไม่อยากเจอแต่มาทุกวัน กลิ่นขยะก็เนี่ยเห็นไหม
เออ แล้วในสินค้าหลายอย่างก็มีสิ่งที่ก่อให้เกิดมะเร็งที่ทำให้เกิดคำว่าตายผ่อนส่ง
อืม อาหารก็สำเร็จรูป ชอบกันจริง สะดวกซื้อเนี่ยกินอาหารแบบที่เก็บแช่ฟรีซได้นาน
อ่าฮะอ่า
ๆ นาน ๆ เอ่อ พอกินทีหนึ่ง เอ๊ะ วันนี้กลิ่นแปลก ๆ ไม่เป็นไรไม่เสีย จะทิ้งก็เสียดาย อะ กินไปอีกหน่อย
อ่าเสร็จแล้วก็ท้องเสีย
<chuckles>
อ่า
โอ้ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ อา มาถัดมาครับ ต่อไปเขาบอกว่า สัมผัสกันมากขึ้น แต่ไม่รู้จักเพื่อนบ้าน
ก็แปลว่าตอนนี้ เขาไม่ค่อยจะรักนวลสงวนตัวกันเท่าไหร่แล้ว
สัมผัสมากขึ้น จับไม้จับมือ ถือแขน
พี่ว่ารุ่นท็อปเนี่ย
โอบกอด
รุ่นท็อปน่าจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าแตะอั่งเลยใช่ไหม
มี
มีแต่มันไม่ได้ยินเยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
โอ้ยรุ่นสมัยพี่นี่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เลยนะ
เด็กๆ เราก็เคย เนี่ยสาว
<laughs>
ๆ เนี่ย คน เพื่อน ๆ เนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้ คือตอนเด็ก ๆ นะ แต่เขาเรียกว่าแต๊ะอั๋ง แบบว่าเนี่ยถ้าไปจับไปแกล้ง สมมุติไปแกล้งเพื่อน
อ่า
เพื่อนมาแกล้งเรา ใช่ไหม เราแกล้งเอาคืนแบบนี่แน่ เนี่ยเราบอก ครูก็บอก "นี่ ต๊อบเธอไปแต๊ะอั๋งเขาอย่างงี้ไม่ได้นะ"
อ่า ก็แปลว่ามันมีข้อจำกัดของการสัมผัส
อา
แต่คนสมัยนี้ข้อจำกัดในเรื่องการสัมผัสลดหายไป
อืม
แตะได้ถูกตัวได้โอบได้อะไรต่างๆนานา
อะฮะ
แต่ในขณะที่เราสัมผัสคนบางคนได้ง่ายขึ้นแต่ถามว่าเอ๊ะข้างซ้ายเราบ้านใคร ข้างขวาเราบ้านใคร ตรงกันข้ามบ้านเราเป็นบ้านใคร
อืม
คนที่อยู่หลังบ้านเราเป็นบ้านใคร เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะรู้จักกันแล้วค่ะ
อ๋อ สัมผัสที่ว่านี่คือสัมผัส
แต่เนื้อต้องตัว
แตะเนื้อต้องตัว อา
อืม แต่การที่จะรู้จักกับคนข้างบ้าน ลดลง
ลดลง
ตอบสมัยก่อนเนี่ยที่เขาจะบอกว่ารู้จักกันหัวบ้านท้ายบ้าน
ใช่ ๆ ๆ
ไม่ใช่รู้จักเฉยๆนะลูกใครด้วย
อืม
เวลาเดินผ่านหน้าบ้านนี้ทักหาพ่อหาแม่นะเออเราจะถามเป็นไงล่ะเยวินเป็นไงเยวินสบายดีไหมนี่คือลูกเยวินผ่านหน้าบ้านเรา
ใช่ อืม อืม อืม
ใช่ไหมเออ เอาแล้วตกลงเนี่ยตาจอมกลับมายังไรเห็นว่าไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ เขารู้กันหัวบ้านท้ายบ้านเลย
นี่ไงแต่สมัยเนี้ยเหรออยู่ติดกัน ข้างหน้าบ้านก็มีด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีด้านหลังก็มี
อืม รักสันโดษ ไม่รู้กระทั่งว่าเขาประกอบสัมมาอาชีพอะไร ทำงานอะไร
เป็นใครอยู่ที่ไหนยังไง
เป็นอาพื้นเพเป็นคนที่ไหน
มีหนำซ้ำยังทะเลาะกันอีก
<chuckles> แกเอา
มีเรื่องอะไรทะเลาะบ้าง
ถังขยะหน้าบ้าน <chuckles>
เรื่องที่หนึ่ง
ที่จอดรถ <chuckles>
ถังขยะที่แทนที่อยู่หน้าบ้านเธอมาอยู่หน้าบ้านฉัน
เอออา
อันที่สองจอดรถขวางฉัน
อืม
นะ ไอ้คนจอดก็บอกที่สาธารณะ
อืม
ไอ้คนก็บอกว่าที่สาธารณะแต่อยู่หน้าบ้านฉันฉันเข้าลำบากนะ
อืม
แล้วก็เดินจูงหมาเอาหมาไปขี้หน้าบ้านคนอื่น
หมาขี้หน้าบ้านใช่
เออไม่ขี้หน้าบ้านตัวเลย
อืม
นี่คืออยู่ด้วยกันแล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกัน
อืม
นี่แหละ
แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ บางอย่างที่ ที่รู้มากก็ไม่ดี
อ๋ออันนั้นคือประเภทคนกินเผือกคนละเรื่องกัน
<laughs>
คือรู้จักกันกับชอบกินเผือกนี่คนละเรื่อง
อาแต่นี่คือความจริงครับ สัมผัสกันมากขึ้น แต่ไม่รู้จักเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาดไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม เนื้อละเอียด ละลายน้ำง่าย หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่ม วาโก้ซอฟเฟล็ก
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line. เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงสุดท้ายคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับแหมข้อดีข้อเสีย
เมื่อกี้ที่ต๊อบพูดไปบอกว่าเนี่ยบางทีก็รู้เยอะ อันนี้ก็คือประเภทที่เขาเรียกว่าคนกินเผือก
อืมคือรู้พอสมควรก็พอแล้วนะ
เรารู้เหมือนคนที่รู้จักกัน
อืม
ห่วงใยกันเป็นมิตรต่อกันพอละ
อืม ก็เนี่ยอย่างผมไปซื้อไปซื้อเบอร์เกอร์กินแล้วน้องคนเนี้ยเป็นน้องผู้หญิงอ่าแล้วจู่ๆเขาก็ไม่เคยใส่ชุดแบบชุดชุดใหญ่ๆอ่ะเอ้เราจะทักว่าอ้วนหรือจะทักว่าท้องยังไงก็ไม่กล้าทักนะจะทักยังไงดีที่ดูห่วงใยก็ถามว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดขายของแล้วเนาะเออทักแบบเนี้ยอ๋อก็ ห้าเดือนค่ะอ่ะเขาบอกโอเคเราใครใครจะไปรู้ล่ะก็พูดมาแบบเนี้ย
คือพี่ว่าคนเรานะ การจะพูดถึงเรื่องของคนอื่นควรจะรู้ข้อจำกัด
อ่า
ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด หลายเรื่องเนี่ยถ้าเจ้าตัวเขาไม่พูดไม่เล่าไม่ต้องไปถาม
อืม อืม
นะครับ เรื่องบางเรื่องที่มันแสดงความห่วงใยเรื่องบางเรื่องที่มันไม่แสดงเป็นการรบกวนส่วนตัวเกินไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่เรื่องบางเรื่องเราอยากจะรู้ แต่ถ้าเขาไม่เล่าก็อย่าถาม
อืม อืม
เออ แค่นั้นแหละค่ะ
นี่แหละนะฮะคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับยังมีอีกหลายบทความอีกหลายประโยคนะที่เราจะมาดูซิว่าความจริงที่เกิดขึ้นนี้เปรียบเทียบในอดีตกับปัจจุบันตรงใจคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหนนะครับติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาคุยอย่างเสรีกับดรเสรีแล้วนะครับอาจารย์เสรีผมต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ